ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภาจังหวัดขอนแก่น กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอสาระดีๆจากรัตนาภา
สวัสดีครับ ผมนายหนึ่งสิทธินราช สอนแผนกตัดผมชายของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภานะครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา ทำการลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือสำคัญที่ที่ตัดผมชายก็คือตัดปัตตาเลี่ยนใช่ไหมครับ ที่เราจะใช้ลับคมนะครับ เราเริ่มเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องแกะฟันปัตตาเลี่ยนออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแกะนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เราต้องเอาผ้าปูนะครับ เพื่อเผื่อฟันปัตตาเลี่ยนหล่นลงนะครับ มันจะได้ไม่แตกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ มันอุปกรณ์พิเศษนะครับ รุ่นนี้มันรุ่นรุ่นใหม่นะครับ เอารุ่น ดั้งเดิมของเรานะครับ จะได้แกะง่ายนะครับ ก็คือเราไข สกรูนะครับสองตัวที่อยู่ ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ออกนะครับ นะครับ ไขออกธรรมดานะครับ แล้วเวลาวางลงก็จะมันก็จะมีสิ่งสกปรกนะครับ เป็นพวกเศษผมนะครับ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะครับทำความสะอาดออกก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับ แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดของ ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ด้วยการใช้น้ำมันก๊าซนะครับ เทใส่ ภาชนะที่เราใช้นะครับสองอันนะครับ เพื่อ อันแรกเราก็จะใช้ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดออกนะครับ ไม่มีเศษผมเศษอะไรนะครับ นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะทำการลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ เราจะใช้กระจกแผ่นไหนก็ได้นะครับ เราจะใช้กระจกนะครับ เราจะไม่ใช้หินนะครับ เพราะว่ากระจกมันจะไม่สามารถ สึกกร่อนได้นะครับ นะครับ เราจะใช้กากเพชรนะครับ กากเพชรที่เราซื้อมาตามท้องตลาดที่ตามนะครับ วางบนกระจกนะครับ แล้วเราก็น้ำมันก๊าซนะครับ มาหยดใส่นะครับ นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ แล้วเราจะเอาฟันปัตตาเลี่ยนที่ นะครับ ด้านเรียบนะครับ ฟันบน ฟันบนก็คือตัวเล็กนะครับ ฟันฟันล่างคือตัวใหญ่นะครับ เอาฝ่ายด้านเรียบนะครับ หมุนนะครับ บางคนก็บอกว่าเสียวฟันนิดนึงนะครับ ก็จะมีเสียงเพราะว่าเราเป็นการลับคมหมุนนะครับ หมุนให้เป็นวงกลมนะครับ ถ้าเมื่อเสียงมันหายไปแล้วก็เพิ่มกากเพชรนะครับ ทำอยู่ประมาณสองนาทีนะครับ ถ้าเราใช้ทั้งสองมือก็ได้นะครับ ทั้งฟันบนฟันล่างนะครับ ฟันบนก็เอาเหมือนเดิมนะครับ เอาที่ นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วแต่เรานะครับ นะครับ แบบง่ายนะครับ เราสามารถทำเองที่บ้านไม่ต้องไป เสียค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่ารับฟันปัตตาเลี่ยนก็แปดสิบบาทนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ในเมืองขอนแก่นแปดสิบบาทนะครับ แต่ตามอำเภอจะไม่ค่อยมีนะครับ ที่รับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำเองได้นะครับ พอเสียงมันเงียบไปนิดนึงเราก็ใส่กากเพชรเพิ่มนะครับ เพื่อให้มัน นะครับ ซ้ายขวาได้หมดนะครับ เราจะมือแนบเฉยๆนะครับ หมุนด้วยช้าๆก็ได้ หมุนเร็วก็ได้นะครับ นะครับ แนบ หมุนซ้ายหมุนขวาวนออกวนเข้าก็ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนแต่งหน้านะครับ แต่งฟัน ถ้าแต่งหน้ามันต้องหมุนด้านเดียวนะครับ ต่อไปก็คือเราต้องทำความสะอาดให้มันสะอาดก่อนนะครับ เอาน้ำที่เราน้ำ น้ำแรกใช่ไหมที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้คือทำความสะอาดให้มัน นะครับ เพื่อไม่ให้มีกากเพชรติดไปอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้คือให้สะอาดที่สุดนะครับ เช็ดออกให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีกากเพชรติดไปนะครับ ตอนนี้เราก็นะครับวางไว้ก่อนนะครับ ทำความสะอาดให้เสร็จก่อนนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ ต่อไปเราก็จะขัดแบบใช้เฉพาะน้ำมันก๊าซเฉยๆนะครับ ก็คือใช้ นะครับ นะครับ เอาแผ่นใหม่นะครับ เพื่อจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้มันสีเทาๆมองไม่เห็นนะครับ ก็คือด้านเรียบลงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเอาด้านที่มัน ไม่เรียบลงนะครับ หน้าฟันที่ประกบกันนะครับ เราก็ใช้น้ำมันก๊าซลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น้ำมันเฉยๆนะครับ ชโลมน้ำมันเฉยๆไม่ใช่ ไม่ได้ใส่กากเพชรนะครับ ตอนนี้มันจะไม่มีเสียงดังนะครับ ก็คือตอนนี้คือทำความสะอาด ให้มันเรียบนะครับ ฟันนะครับ ตรงไหนที่มันไม่เสมอกันมันก็จะเสมอนะครับ หมุนไปเรื่อยนะครับ ก็ใช้ประมาณนาทีกว่าๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องนานนะครับ นะครับ หมุนไปเรื่อยนะครับ ซ้ายขวาได้เหมือนเดิมนะครับ พออันนี้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งแล้วก็เสร็จนะครับเป็นการเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำความสะอาดโดยใช้น้ำมัน ที่น้ำมันใหม่ๆที่เราใช้ ในภาชนะอันที่สองนะครับเราอันนี้น้ำมันจะไม่สกปรกนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันสกปรกแล้วเราไปใช้เดี๋ยวมันก็จะเหมือน นะครับเหมือนที่ที่ทรายที่ปูบนศีรษะลูกค้านะครับก็จะทำให้ฟันปัตตาเลี่ยนเราไม่คมเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น นะครับกระดาษทิชชู่ก็ใช้ได้นะครับ ซับซับออกนะครับ นะครับ นี้ก็เป็นการเสร็จสำหรับการลับคมนะครับต่อไปก็เป็นการประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเสร็จที่เรา เช็ดน้ำมันสะอาดเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นการประกอบคืนนะครับนี่คือการเป็นการลับคมปัตตาเลี่ยน อยู่ที่บ้านแบบง่ายๆนะครับเราก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นการประกอบคืนนะครับก็คือ เวลาประกอบคืนก็เหมือนกันนะครับ ผ้านะครับอย่าให้ห่างนะครับอย่าไปวางไว้บนโต๊ะอะไรนะครับถ้ามันหล่นไปเดี๋ยวฟันหักนะครับถ้าหล่นบนผ้าก็ไม่มีปัญหานะครับ เอาฟันบนวางไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฟันล่างประกบนะครับ ก็สกรูก็ขันเข้าเหมือนเดิมนะครับ แต่เวลาขันสกรูก็อยากให้ ปีนเกลียวนะครับ ขันเข้าปกติธรรมดานะครับ การหมุนเข้าก็อย่าให้ปีนเกลียวนะครับถ้าปีนเกลียวแล้ว เวลาขันออกขันเข้ามันจะล็อกไม่ได้นะครับ ก็ขันเข้าธรรมดานะครับ ถ้าเป็นคนถ้าเป็นช่างถ้าเป็นช่างผมตัดผมแล้วก็คงตั้งฟันเป็นนะครับ ฟันบน ฟันล่างยาวกว่าฟันบนหนึ่งมิลนะครับเราก็ตั้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะครับ จับแล้วก็ส่องดูนะครับฟันล่างยาวกว่าฟันบนหนึ่งมิลนะครับ แล้วเราก็ ทำการล็อกนะครับ ล็อกแล้วก็ดูอีกทีนะครับว่าฟันมันได้ไหมตั้งได้ไหมครับนะ พอได้เสร็จนะครับ แล้วก็ อ๋อน้ำมันอ่าพอประกอบเสร็จนะครับต่อไปแล้วก็เป็นการ ตอนนี้นะครับก็คือ หยอดน้ำมันนะครับหยอดน้ำมันจักรนะครับธรรมดาเพื่อ รักษาฟันปัตตาเลี่ยนไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับ ไม่ว่าเราใช้เสร็จหรือว่าก่อนใช้หลังใช้เราก็ต้องหยอดน้ำมันปัตตาเลี่ยนนะครับ นะครับ นะครับเสียงใช้ได้นะครับ เหลืออย่างเดียว หัวหุ่นนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับขอให้ติดตามชมคลิปของเราเลยไปเรื่อยๆนะครับของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภานะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆมาแนะนำนะครับ